คนแดนไกลห่วงใยประชาชนห่วงทุกคนที่อยู่ในเมืองไทยถึงแม้ท่านจะอยู่แดนไกลท่านก็ห่วงใยคนไทยทุกคน ปีนี้ที่ประเทศไทยพอน้ำท่วมผ่านไปคนไทยทุกเหลือทน นายกทักษิณห่วงใยประชาชนฝากบอกทุกคนที่อยู่ในเมืองไทย คุณกนกพรสิริพนาภิรัตน์ ก็ไม่ข้องขัดประสานคนแดนไกล คอยเยี่ยมเยือนให้กำลังใจมีของติดมือมาให้กำลังใจเรื่อยมาใครมีอะไรก็จัดเอาไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้โครงการคนแดนไกลห่วงใยประชาชน โดยพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรได้ส่งตัวแทน คุณกนกพรสิริพนาภิรัตน์และทีมงาน มาที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เรานัดมวลชนคนเสื้อแดงและทุกสีเสื้อมารวมตัวกัน เพื่อนำภาพถ่ายท่านนายกทักษิณภาพผงหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเสื้อมามอบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของคนแดนไกลห่วงใยประชาชนนะคะ ก็ได้มาพบพี่น้องเสื้อแดงชลบุรีนะคะ ในนามของ ดาบแดง แล้วก็ผู้หมวดดาบแดงค่ะ <laughs> ที่เป็นแกนนำ อันนี้ต้องเรียกว่าสายอะไร hardcore ป่ะเนี่ย <laughs> ชื่อดังเหลือเกินนะ หน้าจอเอเชียอัปเดตเราเห็นใช่ไหมคะ โอ้โหเขาเป็นแฟนคลับกับคุณแหม่มเขาแฟนหน้าจอป่ะ
ด้วย
หน้าจอด้วย แล้วก็ นักรบหน้าเวที ไปทุกที่ค่ะ จะได้ยินชื่อตลอดเวลานะคะ ก็วันนี้ดีใจทีมงานคนแดนไกลนะคะ ก็ตั้งใจมาเพราะว่ามาจันทร์แล้วก็เลยบอกเอ๊ะคุณแหม่มเราแวะชลเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าชลเนี่ยยังไม่เคยนัดที่เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
ใช่
ใช่ไหมคะ ก็คุณแหม่มก็เลยติดต่อประสานงานให้นะคะ ก็ได้มาแวะเยี่ยมและให้กำลังใจพี่น้อง นะคะจากทีมงานคนแดนไกลห่วงใยประชาชนในนามของท่านนายกทักษิณชินวัตรที่ท่านมอบให้ทีมงานมาเยี่ยมมวลชนทั่วประเทศเลยค่ะทุกที่ค่อยๆไปเพราะว่าทีมงานนี้มีอยู่ทีมเดียวแต่ก็จะพยายามไปให้ทุกที่ทุกพื้นที่เลยแล้วเดินทางมาเยี่ยมก็มีของมามอบมีเสื้อนะคะท่านนายกทักษิณชินวัตร พร้อมภาพถ่ายและ ลายเซ็นทั้งสองพี่น้องนะคะมามอบให้เป็นขวัญและกำลังใจก็ทีมงานก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนแทนท่านนายกทักษิณชินวัตรนะคะท่านฝากกราบหัวใจพี่น้องทุกๆคน นะคะที่ได้ต่อสู้ให้ท่าน ท่านถึงได้ให้มีทีมงานทีมนี้เพื่อไว้ออกให้กำลังใจ นะคะเพราะว่าพี่น้องเนี่ยได้สู้ ต่อ ฝ่ายตรงกันข้ามนะคะ ได้แบบโอ้โหสู้ด้วยหัวใจจริงๆ แล้วเป็นระยะเวลา6 ปีแล้วปีนี้ก็ขอให้กำลังใจพวกเราสู้ต่อไปจนกว่านายกทักษิณชินวัตรเราจะกลับมาเนาะ นะ แล้วขอให้ฝากผู้หมวด ตอนนี้ต้องเรียกผู้หมวดดาบแดงดีกว่า ดาบนี้ทิ้งไม่ได้นะ ทิ้งไม่ได้เลยเพราะมีชื่อเสียงมากับดาบแดง <laughs> หมวดมาที่หลังดาบมาก่อนใช่ไหมคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้อยู่ยืนเคียงข้างกับคนเสื้อแดง แล้วก็รัฐบาลนี้ตลอดไปเนาะ ค่ะคนเสื้อแดงก็น่ารักอยู่แล้วด้วยหัวใจ ก็เสื้อแดงเราเนี่ยนะเก่งที่สุด ในโลกก็ว่าได้ นะเป็นตัวอย่างให้กับประเทศอื่นๆเขา ประเทศเราเล็กนิดเดียว แต่คนไทยเราหัวใจใหญ่ สุดยอด โดยเฉพาะใครรู้ไหมคะผู้หญิงค่ะตบมือให้ตัวเอง ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย แต่ไม่ใช่สาวนะคะ <laughs> สาวที่เหลือน้อยค่ะ เนี่ยเหมือนตัวเองอย่างเงี้ยวัยจะ60แล้วอ่ะ นะนี่ก็50แล้วอ่ะเนาะ เนี่ยเก่งกันมากๆเลยอ่ะถ้าไม่ได้ผู้หญิงเที่ยวนี้แย่มากเลย แล้วเราสู้ผู้หญิงสู้ก็ได้นายกผู้หญิงมาภูมิใจไหมคะ เก่งสุดยอดไหมคะนายกคนนี้ โดนใจถูกใจคนเสื้อแดงไหมคะ โอ้โหสุดยอดทำงานอย่างเดียวเลยไม่พูดเลย นะ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฉลาดทั้งอึดทั้งอดทนมีรวมอยู่ในตัวท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเราหมดเลยใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับคนเสื้อแดงผู้หญิงละค่ะ ผู้ชายเป็นช้างเท้าหลังค่ะ เดี๋ยวก็มันไป เอาเป็นผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้าดีกว่าเนาะ ที่ผ่านมานะในการต่อสู้ที่ผ่านมาโน้นน่ะ เอ้าก็ผู้หญิง เป็นช้างเท้าหน้า ไปอยู่ข้างหลัง
ผู้ชายอะเท้าหน้าผู้หญิงก็ควานช้าง
ไม่ใช่ ที่ผ่านมานะที่การต่อสู้เห็นหน้าเวทีไหมล่ะมีแต่ผู้หญิงนะ ผู้ชายอ่ะมีอยู่นิดหน่อยเองนะรอบๆเวทีผู้ชายก็เป็นเกราะป้องกันให้เรารอบนอกไง ใช่ไหมคะ เราก็อยู่กันหน้าเวทีทั้งวันทั้งคืนนี่ไง เนี่ยเป็นแม่เสื้อแดงอยู่หน้าเวที <laughs> จองพื้นที่ไว้หน้าเวทีใครจะได้มาแย่งไม่ได้เลยค่ะนะ พวกเราเก่ง แล้วดูนโยบายของท่านนายกทักษิณชินวัตร มอบให้พรรคเพื่อไทย ออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเหนือกว่า รัฐบาลเก่าๆไม่ต้องบอกว่ารัฐบาลใครกันแล้วกันเนาะ ดีกว่ากันเยอะแยะเลย แล้วท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยก็มาบริหารได้ดีมากๆเพราะของเราเพิ่งจะครบปีไปเนาะ
ใช่
โอ้ยได้มาตั้งหลายโครงการแล้วพวกเราอะเนาะ
ท่าเรือทวาย
นั่นแหละนะคะเราต้องอยู่เป็นอะไรอะผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ให้ท่านยิ่งลักษณ์ต่อไปนะคะ แล้วข้อสำคัญตอนนี้เราต้องช่วยกันขยายมวลชน ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์นะคะ เรารักกันเหนียวแน่นพออยู่แล้วคนเสื้อแดง เพราะฉะนั้นรวมพลังกระจาย ดึงคนสีเสื้ออื่นมา เป็นของเราบ้างนะคะเพิ่มเท่านี้ยังไม่พอเพราะว่าท่านยังกลับประเทศไทยไม่ได้ เราต้องช่วยกันขยายมวลชนให้มากๆได้ไหมคะ นะช่วยกันนะ เพราะคุณกนกพรเนี่ยออกทุกพื้นที่พยายามบอกพี่น้องเราบอกว่า อยากให้เชิญสีเสื้ออื่น มาด้วย นะคะเพราะท่านนายกทักษิณชินวัตรบอกว่าจะมาแจกแต่สีแดงไม่ได้ สีแดงก็คงเป็นสีแดงเปลี่ยนหัวใจพวกเราไม่ได้ แต่เราต้องไปทำให้สีอื่นมาเปลี่ยนมาเป็นแดงให้ได้ นะเราต้องช่วยกัน นะเราจะไปบอกโอ๊ยไอ้นั่นเหลืองไอ้นี่อย่างนั้นงี้ไม่ได้ค่ะเราต้องพยายามช่วยกันดึงนะคะท่านบอกให้แจกทุกสีเสื้อเพราะตอนนี้เราเป็นรัฐบาลนะคะเราจะไปเลือกดูแลแต่คนเสื้อแดงก็ไม่ได้ นะคะเราต้องดูแลทุกสีเสื้อ แล้วโดยเฉพาะท่านยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบทั้งประเทศใช่ไหมคะ เราก็ช่วยแบ่งเบาภาระของท่านยิ่งลักษณ์เนาะช่วยกัน อันนี้อยากฝากบอกพ่อแม่พี่น้องที่นี่ทุกคน นะคะว่าเนี่ยไปช่วยกันหน่อยเนาะว่า อย่าให้ท่านลำบากใจโดยไปดึงคนอื่นเข้ามานะคะค่อยๆแทรกซึมไป เนี่ยเราก็เปลี่ยนได้เอง นะคะ ไอ้ส่วนสกัดสู้ก็สู้ไป นะปล่อยเนี่ย
อย่างนั้นต้องเอาแน่นอนคนแสดง
ใช่ค่ะเราช่วยกันแล้วคนเสื้อแดงเราต้องสามัคคีปองดอง นะคะรักกัน นั่นแหละค่ะสามัคคีปองดองคือ พลัง ที่จะนำนายกทักษิณชินวัตรกลับบ้านได้ภายในปีนี้ค่ะ
คิดฮอดบ้านแหงเศร้าหรือแรงมองนาฬิกา หลายปีที่จากบ้านมาใจห่วงหาพี่น้องชาวไทย อยู่ที่ดูไบ เหงาใจห่วงใยพี่น้องคิดถึงก็ได้แต่มองนาฬิกากี่โมงกี่ยาม สุดห้ามหัวใจน้ำตาไหลกลั้นไว้ไม่อยู่ชีวิตมันช่างอดสูอยู่ดีๆต้องจากบ้านมา คิดฮอดบ้านแหงอยากปิกบ้านเฮาอยากกลับเมืองไทย คิดถึงตอนแกงหน่อไม้คั่วกุจีทอดแมงจีนูน เอาบุญเดือนสีม่วนอีหลียามแห่พระเวทอยากกลับไปฟังประเทศบุญพระเวทที่เมืองอีสาน จากบ้านมาไกลอยู่ดูไบหัวใจอยู่ไทย อยากกลับมาอยู่ไกลๆพี่น้องชาวไทยห่วงใยเสมอ คิดฮอดหลายเด้อภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ อีสานยังคิดฮอดหลายขอบรรยายเป็นเพลงให้ฟัง เลือกตั้งคราวนี้ขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยความหวังของผมฝากไว้เลือกพรรคเพื่อไทยสสเพื่อไทยผมได้กลับบ้าน เรา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อวายแดงบางแสนค่ะ บ้านอยู่บางแสนค่ะ อยู่ชลบุรีนะคะ
พี่น้องเสื้อแดงชลบุรีมีเยอะไหมคะ
ค่ะ เยอะค่ะ ที่ออกตัวก็มีที่ไม่ออกตัวก็มีค่ะ
แล้วสีหลากสีเปลี่ยนใจมาเป็นเสื้อแดงมีเยอะไหมคะ
มีเยอะค่ะพี่มีเยอะมากเลยตอนนี้ค่ะฮะ
เพราะอะไรถึงเยอะขึ้นคะ
เพราะว่า ชอบนโยบายของท่านนายกทักษิณค่ะเป็นนโยบายที่เป็น รูปธรรมค่ะ แต่ต้องได้ค่ะ ประชาชนได้ผลประโยชน์ค่ะ
เช่นนโยบายอะไรบ้างคะ
อ่ะฮะ โครงการรักษา30 บาทรักษาทุกโรคค่ะพี่ฮะแล้วก็ อะไรอีกนะไอกองทุนหมู่บ้านค่ะ แล้วโอท็อปค่ะพี่แล้วปราบปรามยาเสพติดค่ะ เมื่อก่อนท่านนายกทักษิณมีตอนที่เป็นนายกอยู่ที่ดำรงตำแหน่งอยู่นะคะ ยาเสพติดไม่มีเลยค่ะฮะแต่ตอนนี้เต็มเลยค่ะชลบุรีนี่เต็มมากเลยค่ะพี่
แล้วหลังจากมาเป็นรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ล่ะคะ
ยาเสพติดเยอะมาก ฮะแต่พอท่านนายกยิ่งลักษณ์มาต่อยอดมาค่ะ ก็ปราบปรามเหมือนกันค่ะ แต่ลดน้อยลงค่ะค่ะไม่ค่อยมีค่ะ พวกไอ้ ขโมยขโจรนี่ไม่ค่อยมีค่ะ
ยาเสพติดแล้วคะ
ยาเสพติดก็เบาบางลงค่ะ และหนูจะต่อสู้ให้กับท่านต่อไปค่ะและหนูอยากให้ท่านนายกทักษิณกลับมาประเทศไวๆค่ะ ว่าเสื้อแดงทุกคนรักท่านทุกคนเลยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะ หนูดีเจเก่งบ้านบึงค่ะดีเจเก่งคนสวยชลบุรีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้โครงการคนแดนไกลได้นำของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆมามอบให้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจที่โครงการคนแดนไกลของท่านทักษิณมาเยี่ยมเยียนคนจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็พี่แหม่มกับพี่กนกพรมาให้กำลังใจของพี่น้องจังหวัดชลบุรี รู้สึกว่าปลื้มค่ะ ถ้าพี่แหม่มบอกว่าของตรงนี้ไม่มีค่าแต่พวกหนูมีค่านะคะ มีค่าสำหรับคนชลบุรีแล้วก็พี่น้องเสื้อแดงที่ต่อสู้ร่วมกับท่านทักษิณมา แล้วณปัจจุบันนี้เราสู้ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนเราสู้เพื่อท่านทักษิณแล้วตอนนี้โครงการของคนแดนไกลของพี่แหม่มกับพี่กนกพรดีมากๆค่ะ อยากให้จัดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้กำลังใจตรงนี้สำหรับกำลังใจของที่ทางพี่น้องชาวชลบุรีกับดีเจเก่งที่อยากจะให้ท่านนายกทักษิณกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครอบครัวของท่านเป็นคนดีค่ะ เป็นคนดีที่ดูแลประชาชนมาตลอดนะคะ แล้วก็ อย่างที่จังหวัดชลบุรีนี้โดยมากศรัทธาท่าน 100% นี่ศรัทธาท่านถึง 90% ที่ ค่ะเพราะว่าโครงการของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น SML นะคะโครงการ30 บาททุกโลกนะคะตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนกับว่าประชาชนอุ่นใจแล้วท่านให้จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านพูดว่าจับต้องได้กินได้มีแต่คนบางคนเท่านั้นแหละค่ะที่ไม่รู้ความหมายตรงนี้นะคะแล้วก็ดีใจที่สุดตรงนี้คือที่รถไฟฟ้าที่จะมาจังหวัดชลบุรีทำให้เศรษฐกิจจังหวัดชลบุรีดีขึ้นหลังที่ซบเซาตั้งแต่คนอื่นทำให้ซบเซานะคะแล้วก็ก่อเรื่องหาเรื่องและก็อีกหลายคนถึงจะตาไม่สว่างแต่พี่น้องทุกคนที่บ้านใกล้เรือนเคียงของหนูเองของเก่งเองเนี่ยตาสว่างบ้างแล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นเสื้อเหลืองและเขาคิดพิจารณาหนูก็สอนว่าท่านนายกทักษิณทำอะไรให้กับพวกเราบ้างสนามบินสุวรรณภูมิ70 ปีไม่เคยมีใครสร้างได้นะคะทางด่วนไม่รู้กี่เส้นต่อกี่เส้นไปมาหากันปัจจุบันนี้ทำไมถึงดีมาจากใครมาจากท่านนายกทักษิณและข้าวเปลือกเมื่อก่อนชาวนาเป็นหนี้ทุกสิ่งทุกอย่างท่านนายกอีกเหมือนกันแม้กระทั่งราคาสวนยางนะคะราคายางถึงจังหวัดชลบุรีจะไม่มียางเป็นเกษตรกรรมแต่ช่วงนี้เป็นอุตสาหกรรมเยอะนะคะเป็นเมืองเศรษฐกิจแล้วก็อย่างที่บ้านน้องเก่งเองเนี่ยคือที่ดินตรงนี้เริ่มแพงเริ่มดีตัวขอบคุณท่านนายกทักษิณกับท่านยิ่งลักษณ์นะคะขอให้สู้ต่อไปและขอให้ทำต่อไปอย่าแพ้ค่ะคนเสื้อแดงจะเป็นเกราะให้ท่านเองนะคะแล้วก็อยากบอกฝากบอกท่านนายกทักษิณว่านะคะว่า คนบ้านบึงอ่ะ รักท่านอยากให้ท่าน มาเร็วๆค่ะ แล้วก็อยากให้ สงสารมากแล้วก็ อยากให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์สู้ เป็นผู้หญิงที่โดนผู้ชายกัดตลอดพวกเนี้ยมันไม่ใช่คนนะคะพวกเราแสดงเลือกท่านมาขอให้ท่านสู้ นะคะขอให้ท่านสู้แล้วก็อย่าทิ้งประชาชนอย่าทิ้งคนที่ตาย อย่าทิ้งคนที่ทุกข์ยาก เพราะหนูก็สู้หนูก็เหนื่อยเหนื่อยมากๆจะเป็น10 ปีแล้วเหมือนกัน แล้วก็ อยากบอกท่านทักษิณว่าหนูรักท่านค่ะ ทุกวันสวดมนต์ สวดพระไตรปิฎกให้คุ้มครองพ่อหนูได้ข่าวว่าท่านจะโดนบอมท่านจะโดนระเบิด หนูทราบอะไรอีกหลายๆเรื่องแต่ก็ได้แต่แจ้งความหรือว่าบอกกับพี่น้องแสดงให้ระวังตัว ตรงนี้ก็อยากจะให้กับกำลังใจว่า ถึงพวกเราจะยากจนถึงพวกเราจะเป็นคนลากหญ้าแต่อยากให้ท่านทักษิณให้รู้ว่า คนจังหวัดชลสู้เพื่อท่านค่ะพี่แหม่ม
รวมพลคนที่รักทักษิณบอกให้ได้ยินคนทั้งแผ่นดินคิดถึงท่าน นายกของประชาชนร่ำรวยยากจนคิดถึงคนไกลบ้านคิดถึงห่วงใยตลอดกาลท่านคือตำนานขวัญใจมหาชน รวมพลคนที่รักศรัทธาหลั่งไหลเข้ามาด้วยแรงศรัทธาที่ท่วมทน นายกท่านไม่ไปไหนอยู่ในดวงใจพี่น้องประชาชน คิดถึงห่วงใยกันทุกคนพลังมวลชนคิดถึงคนไกลถิ่น ประกาศให้รู้ทั่วกันนับคืนนับวันอยากให้ท่านได้ยิน คนไทยส่งใจถึงท่านบุคคลสำคัญนายกทักษิณ รอวันท่านกลับแผ่นดินคนไทยทั่วถิ่นต่างจะร้องใจอยู่ ชัยโยชัยโยชัยโย รวมพลคนที่รักทักษิณทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งแผ่นดินอีกมากู ได้ฟังแต่เสียงโฟนอินนายกทักษิณอยู่ไกลหลายพันโล คิดถึงนายกมือโปรอยากร้องชัยโยรอรับท่านกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูจะเรียกอะไรดีเนี่ยชื่ออะไรคะ
ร้อยตำรวจตรีอัครวัฒน์พิเชษพงษ์ธรนะฮะหรือคนเสื้อแดงใน8จังหวัดนี่เขาเรียกว่าดาบแดงชลบุรีครับ
โอ้โห ได้รับยศเมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็เมื่อปีนี้นะฮะเมื่ออายุ53ปีนี่แหละครับนะฮะ
จากรัฐบาล
รับจากรัฐบาล ยิ่งรักษณ์ชินวัตรนะฮะ
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากครับ
ค่ะ
ภูมิใจและชื่นใจ
ค่ะ
ครับ
ดาบแดงมีวิธีการรวมกลุ่มพี่น้องชลบุรียังไงบ้างคะ
ครับผมอันนี้ผมจะก็ต้องย้อนถึงอดีตเมื่อตอนที่เรา ช่วงนั้นนะฮะโดนที่ไทยรักไทยโดนปฏิวัติเมื่อ19กันยา49ใช่ไหมปลายนี่เราก็เริ่ม มีคนเสื้อแดงแล้ว คือทุกคนเนี่ย คนเสื้อแดงนี่อุดมการณ์เนี่ยนะฮะอุดมการณ์ของคนเสื้อแดงเนี่ย มาโดยอุดมการณ์
ค่ะ
คือต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
โดยสมบูรณ์ ไม่ใช่เป็นเผด็จการใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือเผด็จการโดยอำมาตย์และทหารเนี่ยประเทศเดินไปไม่ได้หรอกครับทีนี้คนอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยมันมีเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะช่วงนั้นผมเข้ามาเนี่ยก็มีรุ่นพี่ๆที่ทำกันอยู่ก็หลายคน แต่ตั้งแต่ชลบุรีอำเภอเมืองนะฮะ ในขณะในเนี้ยคืออำเภอเมืองอำเภอเดียว
ค่ะ
ช่วงนั้นยังมีไม่ถึง100 คนช่วงที่ผมทำใหม่
ตอนนี้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการเมืองเยอะขึ้นไหมคะ
ๆเยอะมากขึ้นฮะ
เพราะอะไรพี่น้องถึงออกมามากมายคะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยเห็นจากรัฐบาลที่แล้ว ว่ามาไม่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วกฎหมายก็ใช้ไม่เท่าเทียมกัน
ค่ะ
กฎหมายใช้ กับ พวกเราที่ออกไปเรียกร้องประชาธิปไตย
ฮะ
นะฮะแต่ไม่ใช้กับพรรคประชาธิปัตย์หรือพันธมิตร ใช่ไหมฮะ ต้องเอ่ยฮะคนเราไม่ต้องเอ่ยคุณแหม่ม คือไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่นะฮะ ผมถามว่าพันธมิตรยึดทำเนียบยึดบ้านยึดสนามบินอย่างเงี้ย ทำไมทุกคนเขาเห็นเขารู้
ค่ะ
ทำไมไม่ดำเนินการตามกฎหมายแต่คนแสดงไปเรียกร้องประชาธิปไตย
ค่ะ
เอาคนแสดงเข้าคุกเหรอ
มาถึงวันนี้ พี่น้องสลากสีได้กลับใจมาเป็นเสื้อแดงเยอะไหมคะ
มีครับเยอะ
เพราะอะไรพี่น้องถึงกลับใจคะ
เราให้เหตุให้ทุกคนเนี่ยดูเหตุดูผล
ค่ะ
ดูความเป็นจริง
ค่ะ
ว่าอะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทยเรา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะวันนี้โครงการคนแดนไกลนำของที่ระลึกจากนายกทักษิณมามอบให้พี่น้อง
ครับ
ผู้หมวดดาบแดงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ชื่นใจดีใจครับ
ค่ะ
นี่นะฮะเมื่อวานนี้เองคุณแหม่มที่บอกผมใช่ไหมฮะว่าคน
ค่ะ
ทีมงานคนแดนไกลจะมาเยี่ยมเรา
ค่ะ จ้ะ
ผมก็เรียกพี่น้องแค่ครึ่งวัน เท่านั้นเอง
เขาดีใจกันไหมคะ
โอ้โหก็ผมให้คุณแหม่มพิสูจน์แล้วว่า 100 กว่าคนเนี่ย
ใช่ น่ารัก
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเสียใจมากอีกหลายแบบว่าเกือบ200 คนที่มาประจำเนี่ยทำงานโรงงาน
ค่ะ
เขาเสียใจมากฮะโอ้โห
เดี๋ยวทีมงาน
แต่สับเปลี่ยนแปลงไม่ทัน
ค่ะดาบแดงคะเพราะอะไรพี่น้องถึงได้รักนายกทักษิณคะ
ครับผม คุณแหม่มก็ต้องทราบ ท่าน คือเป็นคนดีมากนะฮะ ท่านทำให้ประชาชนคนไทยที่ยากจนลืมตาอ้าปาก ฮะได้อยู่ดีมีสุข ท่านปลดหนี้ปลดสินให้แก่คนไทย ที่คนอื่นก็ทำเอาไว้ให้ จริงๆนะ
จ้ะ
แล้วท่านเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้ม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคนจนๆพออยู่ได้หากินได้
ผู้หมวดทำให้ท่านมีรอยยิ้มบ้างฝากความรักความคิดถึงท่านเลยค่ะ
ครับ ท่านครับ ท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรครับ ผมรักท่าน และคนไทย ในประเทศไทยหลายหลายคนในประเทศไทย ก็ต้องการให้ท่านกลับประเทศไทย ท่านกลับมาเร็วๆเถอะครับคนเสื้อแดงในประเทศไทยจะเป็นกำแพงเป็นผนังให้ท่านท่านไม่ต้องกลัวหรอกครับกลับมารีบกลับมาเร็วๆครับท่านครับ
รัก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 กันเอาไว้เป็นเพื่อนตายมีกันและกัน วันท้องฟ้าสีทองที่ฝัน ก็แค่ฉันและเธอไม่กลัว
พวกเรา
สู้ไม่สู้และสู้แค่ไหน
แดงชลบุรี
ก็เพราะหัวใจตัวเองให้ชัวร์ แม้พื้นฟ้าเบื้องบนมืดมัว อย่าให้ตัวเราเองมืดมน ส่งยิ้มให้ใครคนนั้น ฝ่าฟันภัยเพื่อพ้องชน ลุกขึ้นใหม่อีกหน ประชาชนรอวันก้าวไป หมื่นล้านความทุกข์ทน สักหนต้องถึงจุดหมายจะกอดเธอวันถึงเส้นชัย จะกอดคอไปทุก